สวยมาก รับน้ำหนักได้เยอะมากๆ ลูกค้าสามารถใช้ในห้องครัวใช้ในห้องเก็บของได้เลยนะคะ ไม่ได้แบบเปิดร้านขายของลูกค้าสามารถซื้อไปเก็บของในครัวได้นะ ถ้าเราแบบของเยอะเราก็วางซ้อนกันต่อแถวต่อดากกันมาแบบนี้ สีดำเหมือนกันนะคะ ขนาดสามชั้นเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ปักหมุดให้แล้วนะจ๊ะ ปักหมุดให้แล้ว สี่ห้าหก พร้อมส่งครบสี่สีของเพิ่งลงใหม่สดๆใหม่ๆวันนี้เลยแบบใหม่แบบสับนะคะ ลูกค้ากดสั่งซื้อวันนี้นะคะ แม่ค้าส่งพรุ่งนี้พร้อมกันหมดเลยนะจ๊ะ ส่งของทุกวันค่ะ สั่งวันนี้สั่งตอนนี้พรุ่งนี้เช้าแอดมินแพ็คกันเลย แพ็คแล้วก็รอขนส่งเข้ารับช่วงบ่ายเลยนะจ๊ะ ใครได้รอของนาน ใครรอแบบ เออแบบทำไมไม่มาถึงสักทีนะคะ ลูกค้าสามารถลูกค้าสามารถทักแชทได้ ลูกค้าสามารถทักแชทได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าช่วยตามขนส่งให้นะจ๊ะ ทุกเคสทุกกรณี หรือใครได้รับของสินค้าเสียหาย ตัวนี้แม่ค้ายินดีรับเคลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ แต่ลูกค้าสามารถแจ้งร้านค้าได้เลยเนาะ ตัวนี้นะคะ สีสวยมาก แล้วผลิตจากเหล็กทั้งตัวเคลือบกันสนิมทั้งตัว รับน้ำหนักได้ถัวเฉลี่ยชั้นละประมาณ ยี่สิบ กิโลนะคะ หาของที่เราแบบสามารถวางได้แบบดูไม่รกหูรกตาแม่ค้าแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ สามชั้นนะคะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตร ส่วนความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ผลิตจากเหล็กทั้งตัวเคลือบกันสนิมอย่างดีมีคุณภาพมากๆนะคะ ผลิตจากโรงงานในไทยประเทศไทยเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ มีทั้งหมด สี่ สีจ้ะกดสั่งซื้อได้เลยขนาด สาม ชั้นราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สี่ ชั้นราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สี่ชั้นสูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ สามชั้นสูง หนึ่งร้อยสาม เซนติเมตรนะจ๊ะ ใช่ไหม อืม วางของวางขายของโชว์สินค้าได้เลย อันไหนหนักๆหน่อยลูกค้า แม่ค้าแนะนำไปวางชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดจะรับน้ำหนักได้ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเลยนะ อ่ะ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ อันนี้วางของให้ดูประมาณนี้ โชว์ประมาณนี้เลย ร้านขายของชำเอ่ยอะไรเอ่ยแนะนำรุ่นนี้เลยนะจ๊ะ